มีโชค โชคดีเนี่ยโชคดีนะตัวการเนี่ยโชคดีนะ รวยไม่ยอมห้ามลูกเลยรวยนี่ไอ้ เร็ว มามามา เร็วเร็วเร็ว กินข้าวแล้วไปหาอะไรไกลเขาอีกเด้อ มึงนี่ มีโชค อ้าว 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 อ้าวกินเยอะๆจะได้โตเร็วๆ เราจะได้หมดเวรหมดกรรมต่อกัน ตอนนี้มีเวรร่วมกัน ก็ต้องมาดูแล ก็บอกว่ามีมีหมามีแมว มีลุงนงลูกน้องมันไม่ใช่ลูก